สวัสดีครับผม พี่น้องชาวไทยพุทธทุกท่าน ก็นับว่าเป็นโอกาสวาระโอกาสอันดีเป็นครั้งที่3คือมาที่พรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งเป็นพรรค ใหม่
เข้ามารวมตรงกลางหน่อยครับเข้ามารวมตรงกลาง
และก็กำลังจะเริ่มพัฒนา ขึ้นมาเป็นลำดับ และก็ได้ทำการเสนอ ข้อต่างๆจำนวน 11 ข้อ เพื่อให้ทางพรรคได้ร่วม กันพิจารณา สานต่อในการที่จะ ไปสร้างสรรค์พัฒนาชาติไทยของเรา ก็ต้องขอขอบคุณ ในการต้อนรับ ในทั้งหมด 11 ข้อที่กล่าวไปนั้น ล้วนแต่มีความสำคัญ ต่อการพัฒนาต่อประเทศชาติของไทยเราเอง โดยเฉพาะประเทศไทยเราเองส่วนใหญ่นั้นก็เป็นชาวพุทธ 93% ทั้งนี้ทั้งนั้น ทุกท่านก็ล้วนแต่เป็นคนไทย และต่างศาสนิกบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะ นำเสนอในข้อต่างๆเหล่านั้นเพื่อให้ทางพรรค ไปร่วมในการพิจารณา นะ ดำเนินการ นะครับผม โดยเฉพาะในข้อแรกในเรื่อง ของการบัญญัติพุทธศาสนาในรัฐธรรมนูญนั้น ซึ่งเป็นข้อสำคัญ ก่อนอื่นใดนะครับ อันนั้นก็เพื่อความมั่นคงของประเทศชาติของเรา ส่วนในรายละเอียดอื่นๆของข้ออื่นๆนั้น ก็มีข้อสำคัญทั้งหมดที่ไม่ต่างกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลายท่านที่มาร่วมแสดง ทั้งนี้ท่านก็เสียสละเวลาอันมีค่า ของแต่ละท่านมา ก็นับว่าทุกท่านมี กำลังแรงกายแรงใจ ในการที่จะร่วมการสร้างสรรค์พัฒนาประเทศชาติ และในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการที่จะมีการเลือกตั้ง ขึ้นในอีกไม่ช้านี้ ก็คาดหวังว่า ทางพรรค ดังกล่าว จะนำข้อ กำหนดทั้ง 11 ข้อนั้นไปพิจารณา ได้ในส่วนใดส่วนหนึ่ง นะครับ แต่ทั้งนี้แล้ว ก็อยากจะให้ พิจารณาเรื่องเหตุและผล ในการที่จะคัดสรรบุคคลเข้ามาทำงานของแต่ละพรรคนั้น ก็อยากจะให้ มีข้อกำหนด ในการพิจารณานะครับ ในเรื่องของอริยสัจสี่ ที่ท่านหลวงปู่ได้เคยกล่าวไว้ นะครับ ปัญหาคือทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรคตรงนี้ นะก็เป็น เหตุผลหนึ่ง ที่ทางพรรคเองและก็ประชาชนทุกคน ไปพิจารณานะ ทุกข์คืออะไรนะครับ สมุทัยคือเหตุนะฮะ นิโรธคือความดับนะ นะ และมรรคก็คือหนทางดำเนินการ โดยเฉพาะ 11 ข้อที่เราเสริมเข้าไปเนี่ย นะฮะไม่ใช่เฉพาะมีมรรค8นอกเหนือจากนี้แล้วเราก็เพิ่มไปอีก 11 ข้อนั้นในการพิจารณา มากไปกว่าคำว่ามรรค8นะฮะ คำว่ามรรค8นั้นก็คือสรุปลงมาก็คือศีลสมาธิปัญญา นะฮะสรุปลงมาศีลนะ ฮะ หรือให้สั้นลงมาอีกก็คือ สติปัฏฐานฮะสติปัฏฐานเหล่านี้เป็นสิ่งที่รองรับนะครับ อันนี้เรากล่าวโดยรวมย่อๆนะในศีลสมาธิปัญญาและบวกอีก11ข้อที่เสริมเข้าไปนะครับ เชื่อว่าจะเป็นหลักในการดำเนินการของการพัฒนาประเทศชาติของเราให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับขอบคุณครับ